มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ขอเชิญทุกท่านร่วมงานทอดกฐินสามัคคีในวันที่ 22 พฤศจิกายน ตั้งองค์กฐินบริเวณอาคารบรรณราชนครินทร์พบกับบรรยากาศงานวัดโบราณ การออกร้านของนักศึกษาอีกมากมาย 18 นาฬิกาเป็นต้นไป พบมหกรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่ง โดย KSU Band ที่จะนำผลงานทั้งเพลงหวานซึ้ง และสนุกเฮฮา พร้อมแดนเซอร์คับเวที
มีฝันมีไฟมีใจลูกทุ่ง
เป็นทุนส่งแรงบำรุง คนทุ่งมุ่งสู่งานศิลป์
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
หาเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อไป
ฟ้าวๆไปมันสิสาย
อย่าลืม 22 พฤศจิกายน พบกันที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏกาฬสินธุ์
<laughs>